ชูซะแล้วครับ 40 ยังไหวเรน่าขยายสัญญาบียาร์เรอัลถึงปี 2024 เปเป้เรน่าในทวารจอมเก่าเลือดกระทิงดุได้รับการขยายสัญญาจากบียาร์เรอัลออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า หลังจากทำงานได้น่าประทับใจในฤดูกาลล่าสุดบียาร์เรอัลทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนประกาศยืนยันว่าเปเป้เรน่าผู้รักษาประตูคนเก่งชาวสเปนิชได้จรดปากกาต่อสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นเอสตาดิโอเดลาเคลามิกาออกไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 เป็นที่เรียบร้อย อดีตนายทวารลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาในวัย 40 ปี หวนกลับมาร่วมทัพเรือดำน้ำสีเหลืองด้วยสัญญา 1 ปี ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และถือเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาล 2022-2023 โดยเจ้าตัวลงเล่นรวมทุกรายการ 32 นัด แบ่งเป็นลาลิกาสเปน 22 นัด และก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก 7 นัด และก็โกปาเดเร 3 นัดนะครับ และด้วยผลงานที่น่าประทับใจดังกล่าวทำให้บียา